ความประณีตบรรจงพิถีพิถันในการประดิษฐ์ ด้วยวัสดุอุปกรณ์จากธรรมชาติ เป็นมรดกอันยิ่งใหญ่ของความเป็นไทย จากอดีตที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เราควรช่วยกันอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่ต่อไปเพื่อลูกหลานในอนาคต เราเล็งเห็นคุณค่าของความเป็นไทย บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ครบรอบ 50 ปี
100 ปี
เราต้องใช้เวลา ความอดทน และฝีมือ เพื่ออนุรักษ์ศิลปกรรมไทยอันยิ่งใหญ่ในอดีต แม้จะเป็นเพียงส่วนน้อยนิดเช่นนี้ก็ตาม
ยังครั้งโบ ราณ
แต่เมื่อทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ สิ่งที่เราได้คืนมา คือความงามสง่าที่บรรพบุรุษบรรจงสร้างขึ้นไว้ เพื่อความเป็นไทยอย่างแท้จริง ในประเทศไทย ยังมีงานศิลปกรรมอีกมากที่รอคอยการบำรุงรักษา เรามาช่วยกันอนุรักษ์ศิลปกรรมไทยให้ยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคต บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ครบรอบ 50 ปี เราเล็งเห็นคุณค่าของความเป็นไทย